คนละครึ่งเฟสสามคืบหน้าล่าสุดจากปากนายก รายละเอียดคลิปนี้ วันนี้ครับผมมีคืบหน้าล่าสุดนะจากปากนายกที่พูดถึงโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สามจริงพูดถึงเรื่องอื่นด้วย แต่จะเน้นไปทางคนละครึ่งเฟสสามครับเพราะมีเพื่อนพี่น้องติดตาม เรื่องนี้กันอย่างมากมายครับผมจึงเอาความคืบหน้าแนวโน้มมาฝากนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะจะมีจะมาแบบไหนแล้วจะมาเมื่อไหร่นะฮะเรารู้กันแน่นอนในคลิปนี้คืบหน้ากว่าเดิมอีกนะฮะ สำหรับข้อมูลที่ผมได้นะต้องขอบคุณทางประชาชาติธุรกิจด้วยนะครับผม เป็นคอลัมน์นะฮะของสามัญสำนึกนะครับ นี่นะอิสรินนะหนูเมืองนะต้องขอบคุณด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญมากนะครับที่และต้องขอบคุณ อีกหลายๆส่วนนะครับผมก็ เป็นถ้าเกิดคุณอยากจะไปอ่านเรื่องราวตรงนี้นะครับอยากจะไปศึกษาอ่านว่าผมเอามาเนี่ยมันถูกต้องไหมนะครับเอามาเล่าให้ฟังเนี่ย ก็ไปอ่านได้นะครับผมว่าจากปากนายกนะคนละครึ่งจากปากชื่อของนายกนะครับผมนะตามปากแล้วก็ตามชื่อชื่อนายกนะฮะลองพิมพ์ตามนั้นดู แล้วคุณก็จะเจอนะฮะอ่าโอเค โหราศาสตร์เนี่ยโหรนะฮะโหรเศรษฐกิจนะฮะทั้งภาครัฐและเอกชนก็มีคาดการณ์ทำนายผลเอาไว้นะครับเกือบจะตรงกันว่ากว่าเศรษฐกิจประเทศไทยนะฮะ จะกลับมาเรียกว่าฟื้นฟูเป็นปกติ ต้องใช้เวลาอีก ประมาณยี่สิบสี่เดือนนะฮะเป็นอย่างสูงนะฮะก็คือประมาณสองปี กว่าสมมุติว่าโควิดทุกอย่างได้วัคซีนหมดแล้วนะประเทศเราก็ยังจะต้องฟื้นเศรษฐกิจซึ่งใช้เวลาประมาณสองปีนะฮะ อันนี้คือเขาคาดการณ์นะครับในการเศรษฐกิจท่องเที่ยวอะไรพวกนี้นะครับแต่ออนไลน์นะครับในครั้งในเกี่ยวกับออนไลน์ก็ยังไปได้อยู่เรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น คือโควิดเนี่ยจะทำให้คนที่มีหน้าร้าน แล้วคนต้องเดินทางไปรับประทานอะไรเงี้ยมีปัญหาครับแต่ถ้าเกิดออนไลน์เนี่ย ก็จะมีโอกาสโตเพราะว่ามันไม่ต้องมีหน้าร้านนะครับ ธุรกิจรายใหญ่สายป่านยาวคงดูแลตัวเองและพนักงานได้นะแต่พวกรายเล็กรายย่อยนะรัฐต้องออกแบบโกดังพักหนี้นะ และวงเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำพิเศษไว้ต่อลมหายใจนะครับตรงนี้รัฐเขาก็มีออกมาหลายๆโครงการครับประชาชนทั่วไปเนี่ยและมนุษย์เงินเดือนต้องอยู่ในภาวะกัดก้อนเกลือกินนะฮะเพื่อเยียวยาค่าครองชีพแก่ประชาชนนะฮะและผู้ได้รับผลกระทบจากพิษโควิดรัฐจึงจำเป็นต้องใช้งบประมาณและเงินกู้เพื่อแจกจ่ายอย่างทั่วถึงครับ กระทรวงการคลังครับยังเชื่อว่าการบริโภคของประชาชนเนี่ยจะทำให้เกิดแรงเหวี่ยงทางเศรษฐกิจได้เป็นกอบเป็นกำจึงดันโครงการนะฮะต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นโครงการที่ครอบคลุม สี่สิบเอ็ด ล้านคนนะโครงการที่มีก็คือเราไม่ทิ้งกันซึ่งแจก ห้าพัน คนละครึ่ง สามพันห้าร้อย เราชนะ เจ็ดพัน และม สามสิบสาม เรารักกันก็ สี่พัน บาท โครงการเหล่านี้ก็เลยออกมาครับ ทุกคนก็ได้รับกันอยู่แล้วบางท่านก็ได้รับเราไม่ทิ้งกันบางท่านได้คนละครึ่งบางท่านได้เราชนะบางท่านได้มสามสามวาระกันบางท่านได้เราไม่ทิ้งกันคนละครึ่งเราชนะสามอันเลย แต่ไม่ได้มสามวาระกันเพราะถ้าได้เราชนะมสามวาระกันไม่ได้บางท่านได้เราชนะคนละครึ่งได้มสามสามวาระกันบางท่านได้คนละครึ่งอย่างเดียวบางท่านได้เราชนะอย่างเดียวบางท่านได้เราไม่ทิ้งกันอย่างเดียวครับก็แต่ละท่านก็จะไม่เหมือนกันนะครับแต่ก็ทำเยียวยาไปแล้วสี่สิบเอ็ดล้านคนนะครับ ในสิ้นเดือนมีนาที่ผ่านมาครับโครงการคนละครึ่งเนี่ยก็สิ้นสุดลงนะฮะสิ้นเดือนพฤษภาโครงการมสามสามวาระกันและเราชนะก็จะจบลง อันนี้เรารู้กันอยู่แล้ว ทั้งนายกรัฐมนตรีครับรมว.คลังและสมาคมนักธุรกิจจะส่งสัญญาณเสียงเดียวกันนะฮะตอนนี้ส่งสัญญาณเสียงเดียวกันแล้วว่า คนละครึ่งว่าจะต้องนะจะต้องเลยนะฮะนี่นะสังเกตตรงนี้นะ จะต้องมีนะคนละครึ่งรอบใหม่หรือเฟสสามต่อไปเพราะว่าคนละครึ่งเนี่ยตุ้นกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงนะครับอ่ะเรามาดูกัน ขณะเดียวกันครับก็จะมีโครงการแจกเงินกลุ่มข้าราชการชั้นผู้น้อย ที่มีรายได้ต่ำจำนวนใกล้เคียงกับผู้ประกันตนมสามสามรายละ สี่พัน บาทครับในนามโครงการเราผูกพันด้วยทั้งโครงการคนละครึ่งรอบใหม่และแจกเงินข้าราชการเราผูกพันรอบแรกนะคาดว่าจะเริ่มต้นนะฮะเริ่มต้นได้ประมาณปลายพฤษภาคม หรือว่าอย่างช้าก็มิถุนายนครับอ่าตรงนี้คนละครึ่งก็คืออย่างที่ผมเคยบอกหลังจากเราชนะแล้วก็มสามวาระการจบจะมีคนละครึ่งเฟสสามครับ แม้ว่าในภาวะโรคระบาดครับมีคนกลุ่มเดียวที่ไม่เคยได้รับผลกระทบเรื่องรายได้คือข้าราชการแต่โครงการเราผูกพันเนี่ยคาดว่าจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มคนดังนี้ครับเป็นข้าราชการพลเรือนชั้นผู้น้อยทหารตำรวจลูกจ้างหน่วยงานราชการทั้งชั่วคราวและประจำนะฮะพนักงานราชการตามสัญญาจ้างที่มีรายได้หรือเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทซึ่งมีอยู่ราว สองแสน รายครับ ก่อนขึ้นโครงการใหม่ครับและต่อยอดโครงการเก่าปลัดกระทรวงการคลังก็สรุปเม็ดเงินที่ส่งผลแรงเหวี่ยงต่อเศรษฐกิจเอาเรามาดูกันครับ ว่าโครงการเราชนะเนี่ย กระตุ้นเศรษฐกิจได้เท่าไหร่ ได้ สองจุดศูนย์หนึ่ง แสนล้านบาทนะเยอะเหมือนกันนะครับและมสามสามมาละกันล่ะตอนนี้กระตุ้นไป สามหมื่น ล้านบาทและคนละครึ่งเงินเข้าสู่ระบบถึง หนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์สาม แสนล้านบาทนะครับ คนละครึ่งเนี่ยอาจจะตอนนี้ดูดูเหมือนน้อยกว่า โครงการเราชนะใช่ไหมครับแต่คนละครึ่งเขาแจก สามพันห้าร้อย นะกระตุ้นได้เท่านี้ก็คือมีเงินของรัฐ มีเงินของส่วนตัวครึ่งหนึ่งนี่ก็ถือว่าเยอะมากนะครับกระตุ้นเยอะเพราะว่าอันนี้เราชนะเนี่ยเป็นเงินของรัฐหมดเลย สองจุดหนึ่ง แสนล้านบาท ก็จะกลับไปสู่ประชาชนซึ่งอันนี้ หนึ่งจุดศูนย์สาม ละแสนล้านเนี่ยจะมีเงินประชาชนครึ่งหนึ่งก็คือ ห้าหมื่น เป็น ห้าหมื่น ล้านบาทนะประมาณนั้น ที่เข้าสู่ระบบนะฮะ คลังยังมีกระสุนที่กู้นะฮะมาเก็บไว้สำรองอีก สองแสนล้าน เพื่อใช้จ่ายในการเยียวยาผลผลสะเทือนจากโควิดนะครับตรงนี้ยังมีเงินนะฮะ ภายใต้เสียงสนับสนุนจากทั้งคลังแบงก์ชาติและสภาพัฒน์ ที่ระบุว่าโครงการคนละครึ่งเนี่ยเราชนะจะมีโครงการเราผูกพันนะครับเป็นโครงการที่ช่วยหนุนกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นอย่างดีประมาณ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ครับ ก็ผนึก การปัจจัยการฉีดวัคซีนการท่องเที่ยวจะได้ให้ปีนี้โตนะฮะปักธงไว้ สี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นแบบวางแผนของทางรัฐบาลนะว่าก็มีวางแผนไว้ตลอดว่าปีนี้จะโตกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เป็นภาพรวมของทั้งประเทศนะครับ ว่าประเทศโตเท่าไหร่นะถ้าประเทศโต เราก็จะประเทศเราก็จะก้าวหน้านะครับ ข้อกังวลเรื่องรัฐบาลถังแตกเนี่ยจะถูกดักทางโดยนะฮะทีมเศรษฐกิจรัฐบาลว่า ฐานะการคลังเนี่ยยังแน่นอ่าถ้าคุณจะกังวลเรื่องถังแตกอย่ากังวลนะครับมันผิดแล้วเพราะตอนนี้ฐานะการคลังยังแน่น แต่พร้อมกู้เพิ่มถ้ามีวิกฤตซ้ำนะครับอ่า แต่ก็ยังนะครับถ้ามีวิกฤตซ้ำ ในโรคระบาดใหม่รอบที่สาม ก็ต้องกู้เพิ่มแล้วก็มีโครงการใหม่นะครับตรงนี้เราต้องลุ้นกันเพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็ มีสถานคนที่ไปสถานบันเทิงใช่ไหมครับอาจจะมี รอบใหม่อีกก็ต้องมาลุ้นกัน ปลัดคลังเนี่ย แจ้งสีเบี้ยไว้ว่าขณะนี้สัดส่วนหนี้นะสาธารณะต่อ จี ดี พี ยังอยู่ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ประเทศอื่นๆสูงกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเงินคงคลังที่ยังอยู่ระดับก็คือมีกว่า ห้าแสนล้านบาททุนสำรองระหว่างประเทศก็อยู่ระดับสูงกว่า สองจุดห้า แสนล้านเหรียญสหรัฐมากไปมากเป็นประวัติศาสตร์นะครับก็แสดงว่า เงินเนี่ยเรายังเหลือเฟือนะฮะยังไม่สะดุดนะครับขับเคลื่อนนะฮะก็ส่งต่อการดึงเม็ดเงินจากต่างประเทศตอนนี้ครับก็มีการวางแผนเอาเงินเพิ่มนะครับทางรัฐบาล ก็เอาเงินจากต่างประเทศครับผ่านการลงทุนไตรมาสที่สามครับประกอบกับเสียงรับประกันบ้านเศรษฐกิจของสองคู่หูคู่คิดนะฮะรองรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพลังงานนะครับและหัวหน้าทีมปฏิบัติการเชิงรุก ทาบทามบริษัทเอกชนไทยและต่างประเทศเข้ามาลงทุนในประเทศไทยครับตอนนี้เอาบริษัทต่างชาติมาลงทุนครับมี แผนเดินสายพบนักลงทุนขายใหญ่เอกอัครราชทูตประเทศเป้าหมายไปแล้วสี่สิบกว่าบริษัทนะฮะและอยู่ในวาระรอเจรจาอีกสี่สิบบริษัทก็เท่ากับมีแปดสิบบริษัทนะครับ หวังดึงเม็ดเงินจากแปดสิบบริษัทนี้นะอุตสาหกรรมเป้าหมาย สายรถยนต์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์อ่าโอ้โหถ้าสายนี้นี่แสดงว่ามีเงินมากมายมหาศาลครับเป็นสายที่มีเงินเยอะรวมทั้งการดึงนักลงทุนนักธุรกิจกระเป๋าหนักจากต่างชาติมามีสิทธิ์ซื้อบ้านที่ดินคอนโดใช้จ่ายใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยด้วยโอ้โห ฮะจะดึงนักลงทุนมาซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้อคอนโดอยู่ในเมืองไทยเลยเอามาฝังตัวอยู่ในเมืองไทยเลยตรงนี้ก็ต้องดูให้ดีๆนะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะถ้าเอามาอยู่เลยก็ต้องดูว่าให้เขาครองสิทธิ์อย่างไรนะฮะ อันนี้ก็ทางเขามีพัฒนาอยู่แล้วครับขณะที่ทีมเศรษฐกิจทั้งคนไทยคนนอกที่เข้ามาช่วยดูแลงานรัฐบาลนะวิ่งเป็นก็คือตอนนี้วิ่งงานกันวุ่นวายเลยฮะ แต่ก็คุ้มครับเพื่อฟื้นฟูปลุกปั้นเศรษฐกิจให้กับสู่ภาวะปกติแต่ก็มีปัจจัยเสี่ยงครับกรณีการฉีดวัคซีนนะไม่เป็นไปตามแผนเอกชนไม่มั่นใจไตรมาสที่สามอาจจะดิ่งลงอีกรอบหนึ่งครับเพราะว่า เชื้อโรคนะโควิดอาจจะกลายพันธุ์ก็ได้แต่ถ้าเกิดเชื้อวัคซีนเอาอยู่ก็โชคดีครับเราก็จะไปต่อได้ครับก็อีกสองมายี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เดือนสองปีก็จะค่อยๆฟื้นฟูไปเรื่อยๆครับแถมต้องระวังปัจจัยเสี่ยงของปากของท่านผู้นำเองอาจทำให้ ความพยายามทั้งปวง นะก็จะต้องรอกันไปนะครับ อันนี้เราต้องรอกันนะครับผมอืม โอเค อันนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกไปว่าสิ่งที่สำคัญก็คือตอนนี้นะครับ เราจะต้อง รอ ส่วนเรื่องหลักของวันนี้ก็คือคนละครึ่งนะฮะ หลัง เราชนะแล้วก็มสามวาระการจบนะครับก็คือประมาณหลังปลายเดือนพฤษภา หรือว่าต้นเดือนมีนานะครับก็จะมีการ จัดให้มีคนละครึ่งนะฮะ การต่อไปนะครับแล้วก็รอติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแจ้งรายละเอียดสำคัญนะครับต้องขอบคุณทางประชาชาติธุรกิจอีกครั้งนะครับที่ได้เรื่องราวนี้มานะครับเป็นคอลัมน์นี้ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณจริงๆถ้าคุณอยากหาเงินออนไลน์กดชื่อคลิปนี้เลื่อนลงมาล่างสุดจะมีโอกาสทางการหาเงินออนไลน์ไปดูคลิปนั้นได้ครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ